ทีนี้มาดูการ ดันดินของ KRT140 ที่แปลงเป็นขับเคลื่อน4ล้อแล้วครับ ดัน2เพลาไปเลยครับ นี่ครับเกิดอาการฟรีเหมือนกันครับล้อหน้า นี่ครับล้อหน้ามีอาการฟรีบ้างครับ แต่อาการฟรีจะน้อยลงครับน้อยกว่าตอนใช้งานเพลาเดียวครับ ข้อดีของรุ่นนี้พอแปลงเป็น ขับเคลื่อน4ล้อแล้วคือมัน มีเกียร์สโลว์ครับ มีเต่ากระต่ายแบบรถใหญ่ แล้ว ท้ายรถก็เป็นระบบเฟืองท้ายของแท้แบบรถไถฟอร์ดเลยครับ แบบรถไถของแท้เลยครับล้อหลังสามารถ หมุนฟรีข้างเดียวได้ครับอีกข้างหยุดได้ และล้อหน้าก็เป็นเฟืองท้ายเหมือนกันครับที่เป็นเอามาดัดแปลงครับล้อหลังจะสามารถหมุนฟรีข้างเดียวสลับข้างกับล้อหน้าได้ครับล้อหน้าก็อาจจะหมุนฟรีข้างเดียวข้างหยุดได้เหมือนกันครับ คือมันใกล้เคียงกับ รถไถขับเคลื่อน4ล้อของแท้มากเลยครับ เพราะเป็นเฟืองท้ายทั้งหน้าทั้งหลังครับ นี่ครับมีเกิดอาการลื่นฟรีบ้างครับ นี่ครับล้อหน้าเกิดอาการล้อลื่นฟรีบ้างครับ คันนี้นี่มันเป็น KRT พัดนะครับ ที่ท่อไอเสียขึ้นบนครับ แต่ ผม ตัดให้เหลือสั้นลงครับ เพราะว่ามันเคยวิ่งเกี่ยวป่าแล้วน็อตท่อไอเสียขาดคาฝาสูบเลยครับ พอแค่นี้แล้วครับ